ก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวง โดยมีสาระสำคัญคือ แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน ที่มีกฎกระทรวงกำหนดให้เป็นหมายเลขทะเบียนที่ต้องนำออกประมูล จะมีตัวอักษรมากกว่า 2 ตัว หรือมีตัวอักษรผสมสระ หรือวรรณยุกต์ก็ได้ หรือที่เรียกว่า แผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2564 เป็นต้นมา กรมการขนส่งทางบก จึงได้จัดการประมูลทะเบียนรถเลขสวยลักษณะพิเศษขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย ในวันที่ 7 เมษายน 2565 ณ โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์ กรุงเทพ รางน้ำ ทะเบียนรถเลขสวยลักษณะพิเศษนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการป้ายทะเบียนที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร โดยประชาชนสามารถเสนอคำหรือข้อความประจำหมวดที่ต้องการได้ ซึ่งตัวอักษร สระ หรือวรรณยุกต์ และตัวเลขรวมกันในแนวนอนต้องไม่เกิน 7 ตัว มีความหมายที่เหมาะสม และผ่านการพิจารณาจากคณะอนุกรรมการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด จากนั้นกรมการขนส่งทางบกจะประกาศหมวดอักษร พร้อมหมายเลขทะเบียนที่นำออกประมูล การประมูลทะเบียนรถเลขสวยลักษณะพิเศษ แบ่งเป็น 4 กลุ่มดังนี้ กลุ่มซุปเปอร์พรีเมียม ประกอบด้วยหมายเลข 48 49 กลุ่มพรีเมียม ประกอบด้วยหมายเลข 4 ตัวเหมือน 1 ถึง 7 กลุ่มโกลด์ ประกอบด้วยเลขตัวเดียว เลข 2 ตัวเหมือน 3 ตัวเหมือน และเลขคู่ 8 คู่ 9 กลุ่มซิลเวอร์ ประกอบด้วยเลขหลักพัน เลขเรียง เลขคู่ ผู้ประมูลต้องลงทะเบียนและวางหลักประกันการประมูล หมายเลขต่อหมายเลข ในอัตรา 30% ของราคาเริ่มต้น เสนอราคาทางอินเทอร์เน็ตที่ www.ทะเบียนรถ.com แบบ Maximum Bid ก่อนวันปิดประมูล หรือแบบเรียลไทม์ในวันปิดประมูล เสนอราคาทางวาจาในวันปิดประมูล การชนะการประมูลต้องมีการแข่งขันราคาไม่น้อยกว่า 2 ราย และมีการเสนอราคาอย่างน้อยคนละ 1 ครั้งขึ้นไป ผู้ที่ชนะการประมูลต้องชำระราคาให้ครบถ้วนภายใน 30 วัน นับแต่วันประมูล กรมการขนส่งทางบกหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การประมูลทะเบียนรถเลขสวยลักษณะพิเศษนี้ จะตอบสนองประชาชนที่ต้องการเลขทะเบียนรถที่มีความพิเศษ และสามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้กับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อนำไปใช้ใน